สวัสดีครับ มาพบกับเรื่องสั้นสาระดีๆ ในหัวข้อของ ข้อคิดว่าด้วยการงานแห่งจิตวิญญาณ จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้อย่างมีความสุขกันนะครับ มารับฟังกันเลยนะครับ ข้อคิดว่าด้วยการงานแห่งจิตวิญญาณ ข้อคิดข้อแรก เราทำงานไม่ใช่เพื่อเงิน แต่ทว่าเราทำงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ทั้งชีวิตของเรา ของครอบครัวเรา และเพื่อนพี่น้องร่วมโลก การงานใดๆ จะมุ่งเอาแต่เงินตราไม่ได้ ไม่เช่นนั้นแล้ว เราจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างปัญหาให้ผู้อื่น สร้างปัญหาให้ประเทศชาติ และเพื่อนมนุษย์ทั้งผอง ข้อคิดข้อที่สอง ประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน ควรมาพร้อมกัน เริ่มจากทำงานเพื่อความสุขของเพื่อนร่วมงาน จากนั้นเป็นความสุขของคู่ค้า ลูกค้า สิ่งแวดล้อม และเพื่อนมนุษย์ งานบางอย่างได้เงินไม่มาก แต่พอเลี้ยงตัวได้ ทั้งสร้างความสุขให้ตนเองและผู้อื่น ก็นับเป็นงานที่ดี งานบางอย่างได้เงินมาก แต่สร้างความทุกข์ให้ผู้อื่น อาจไม่สามารถใช้คำว่างานที่ดีได้ งานที่ดีเป็นงานที่ทำแล้ว ได้มาซึ่งจิตใจที่ดี มองเห็นอะไรอะไรไปมากกว่าความอยากมี ความอยากได้ และอยากเป็นของตนเอง ข้อคิดข้อที่สามหากเอาความสุขไปแขวนไว้กับความสำเร็จในอนาคต นั่นก็คือการทำงานด้วยความโลภ หากมองเห็นความสุขในวันนี้ ณ ขณะที่เราได้ลงมือทำ นั่นคือเราทำงานด้วยความรัก ศิลปินวาดรูปด้วยจิตใจเป็นสมาธิ ดื่มด่ำกับความสุขในการลงสี ส่วนเรื่องขายรูปได้นั้นเป็นผลอันเกิดจากความสุขในขณะที่จรดปลายพู่กัน จงมีความสุขทันที ทันทีที่ได้ลงมือทำงาน ข้อคิดข้อที่สี่ การงานใดๆ มีทั้งส่วนที่ชอบ ส่วนที่พอใจ ส่วนที่ไม่ชอบ ส่วนที่ไม่พอใจ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของวงจรการสร้างงานเปิดร้านอาหารเพราะเป็นคนชอบทำกับข้าว แต่เมื่อเปิดแล้วก็ต้องมีใจรักการบริการด้วย หนึ่งอาชีพมีหลายมิติ บางมิติเราชอบใจ ในบางมิติเราก็ไม่ชอบใจ แต่อย่างไรก็ตาม อย่าเอาใจไปผูกว่า จะทำในส่วนที่ชอบเพียงอย่างเดียว เมื่อทำส่วนที่ชอบ ก็ขอให้มีความสุข แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อได้ทำส่วนที่ไม่ชอบ ก็ขอให้รู้เท่าทัน นำสิ่งที่ไม่ชอบใจนั้น มาฝึกตนให้เห็นว่า ทั้งความพอใจ และความไม่พอใจ ไม่มีอะไรมากกว่าความธรรมดา ข้อคิดข้อที่ห้า ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสานั้น ท่องกันจนชินปาก หากไม่รู้ความหมายก็ไร้ประโยชน์ อิทธิบาทสี่ประการนี้มิใช่อะไรยากเย็นเลย แท้จริงแล้ว คือการกำหนดรู้อยู่กับการงานตรงหน้า เมื่อกำหนดรู้เป็นปัจจุบันกับการงานแล้ว ความโลภย่อมไม่มี ความอยากย่อมไม่มี ยิ่งไปกว่านั้น แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่มี อยู่ในโมงยามที่เพียรกระทำในงานนั้น ลองนึกถึงเวลาที่เรากำลังเล่นกีฬา บางครั้งตัวของเราหายไปชั่วคราว เมื่อเล่นกีฬาอย่างมีสมาธิ ถ้าเราวิ่ง ก็มีเพียงปัจจุบันกับการวิ่ง แต่ถ้าเรากำลังว่ายน้ำ ก็มีเพียงจังหวะการเคลื่อนไหวของมือ ของเท้า ลำตัว แขน ศีรษะ แต่ก็ไม่มีตัวเราเข้าไปข้องเกี่ยว ความคิดของเราว่างเปล่าในขณะนั้น สิ่งนี้คือเรื่องของจิตอธิษฐานการงาน ที่ปราชญ์ผู้รู้ยกย่องสรรเสริญ ข้อคิดข้อที่หก ยิ่งทำงานมาก ยิ่งมักน้อยสันโดษ ยิ่งทำงานมาก ยิ่งไร้ซึ่งความอยากมี อยากได้ อยากเป็น เรากำลังพูดถึงผลลัพธ์ จากการวางใจอันถูกต้อง เมื่อได้ลงมือทำงาน ตรงกันข้าม หากวางใจผิด ย่อมได้สิ่งที่เป็นขั้วตรงข้าม นั่นก็คือ ยิ่งทำงานมาก ยิ่งอยากได้ ยิ่งสำเร็จมาก ยิ่งอยากเป็น ยิ่งมีมากเท่าไหร่ กลับรู้สึกถึงความยากจน ไม่ปลอดภัย และความว่างเปล่า ธรรมชาติของจิต กำลังเล่นตลกกับคนประมาท ซึ่งความประมาทในที่นี้นั้นหมายถึง การไม่เคยระวังความโลภที่เกิดขึ้นในใจตน จากเทพบุตรกลายเป็นมารร้าย แม้อะไรอะไรเท่าไหร่ ก็ไม่เคยพอ ข้อคิดข้อที่เจ็ด ระหว่างการทำงาน ประกอบด้วยคำว่าระหว่าง คำว่าระหว่างในที่นี้ประกอบด้วยสี่มิติ มิติแรกคือ ระหว่างเรากับเรา ระหว่างเรากับผู้ร่วมงานของเรา ระหว่างเรากับสังคม และมิติที่สี่ก็คือ ระหว่างเรากับธรรมชาติของสรรพสิ่ง มิติแรก ระหว่างเรากับเรา คือความรู้สึกเมื่อเราเห็นตนเองขณะทำงาน มิติที่สอง ระหว่างเรากับผู้อื่น ก็คือการเห็นใจกันและกันระหว่างทำงาน มิติที่สาม ระหว่างเรากับสังคม ก็คือการมองไกลออกไปถึงปลายทางของหน้าที่การงานที่เรากระทำ และมิติสุดท้าย ระหว่างเรากับธรรมชาติของสรรพสิ่ง มิได้มีอะไรมากไปกว่าคำถามที่ว่า ทำงานเช่นนี้แล้ว เราหลงโลกไปแค่ไหน อย่าลืมว่า ความยิ่งใหญ่นั้นมิได้มาจาก เราเป็นผู้ยกหัวชูหางตนเอง แต่ทว่านั้น ความยิ่งใหญ่แท้มาจากสายตาที่ผู้อื่นมองเรา จริงยิ่งกว่าจริง ที่สุดแล้วนั้น ความยิ่งใหญ่ก็เป็นเพียงมายาโง่งม ที่เราไม่ควรนำมาเก็บไว้ในบ้านของใจ จักทำให้เป็นโรคหลงตัวเองได้ง่ายๆ ข้อคิดข้อที่แปด ทำดีที่สุดณขณะหนึ่งหนึ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว อย่าถึงขั้นทำดีที่สุดในชีวิต อย่าถึงขั้นทำดีที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา แต่ขอให้ทำดีที่สุดไปเรื่อยๆ ถ้าทำหนึ่งนาที นี่ก็คือดีที่สุดของเราในหนึ่งนาที ถ้าจะทำหนึ่งชั่วโมง นี่ก็ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในหนึ่งชั่วโมงที่ทำ ดูแลเวลาที่อยู่ตรงหน้า อย่าได้คิดถึงอนาคตให้วุ่นวาย เพียงเรากำหนดรู้ มั่นคง ดำรงธรรม และดำรงการที่เราทำอยู่ในปัจจุบัน อนาคตจะดูแลตัวมันเอง ที่เราต้องทำดีที่สุดณขณะหนึ่งหนึ่ง ข้อคิดข้อที่เก้า ผลงานคือของขวัญ จงชื่นชมให้ความรักและความภูมิใจ แต่ก่อนได้ผลงาน อย่าได้ร้องขอ ขอให้ความสำเร็จเกิดขึ้นง่ายดาย เช่นนั้นแล้ว ความสำเร็จก็จะไร้ความหมาย อย่าเพิ่งด่วนสรุป ระวังให้ดี ความสำเร็จในที่นี้หาใช่เงินทองกองเป็นภูเขา แต่ทว่าเป็นความรู้สึกในใจที่เรารู้ชัดว่า การงานของเรานั้นไม่ได้เบียดเบียนใคร ซ้ำยังทำให้โลกนั้นน่าอยู่มากกว่าเดิม เราสามารถเลี้ยงตัวได้ และเราสร้างความรู้ สร้างความดีงามให้ผู้อื่นได้ไปพร้อมกัน และข้อคิดข้อสุดท้ายข้อที่สิบ มนุษย์ถือกำเนิดมาพร้อมการงาน การงานคือการทำหน้าที่ และการทำหน้าที่ด้วยจิตที่เบิกบาน ถือเป็นการฝึกตน และเป็นรางวัลชีวิตในตัว จงทำในสิ่งที่รัก หากทำในสิ่งที่รักไม่ได้ ก็จงรักในสิ่งที่ทำ จงทำงานด้วยความเคารพตนเอง จงทำงานด้วยความสนุก ความสุข ท้าทายตนเองอยู่เสมอ ด้วยการงานที่ไม่ถนัด ฝึกฝน ยิ้ม หัวเราะ ร้องไห้กับงานด้วยความปิติใจ อย่าทำงานเพียงเพื่อทำงาน แต่จงทำให้การงานเป็นหนึ่งเดียวกับการปฏิบัติธรรม ข้อคิดว่าด้วยการงานแห่งจิตวิญญาณทั้งสิบข้อนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราในการทำงานได้อย่างมีความสุข สาระดีๆสไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง ให้ผู้ฟังสามารถเลือกไปปรับใช้ได้อย่างมีความสุข ก็ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ